ขอทราบเนี่ยกรณีที่ผู้หญิงบอกเลิกเรานะครับแต่เราต้องการให้เขากลับมาขอโทษเรานะครับมาง้อเราเหมือนเดิมนะครับอันนี้ต้องไปทวนในสั่งจิตแฟนเก่าครับคือไม่ว่าผู้หญิงและผู้ชายครับถ้าคุณต้องการให้เขากลับมา1ครับคนจะกลับมาเพราะความหวังแบบใหม่ครับ2ครับอะไรบ้างที่ต้องเปลี่ยนไปคือโปรไฟล์ครับ3ครับห้ามไล่ตาม4ครับถ้ายิ่งง้อยิ่งยาก5ครับให้หยุดทักหาคนรอบข้าง6ครับคุณต้องแกะปมของเขาก่อนครับว่าแฟนเนี่ยมีปมประเภทใดครับ7ครับโชว์ภาพเหล่านั้นลงโซเชียลครับทุกช่องทาง คุณจะต้องทำให้เขาเนี่ยยิ่งอยากได้เราเท่านั้นครับคุณยิ่งจะต้องเร่งโชว์ชีวิตขาขึ้นครับเพราะแฟนเก่ามักจะคิดว่าการคบกับคุณไม่มีอนาคตการคบกับคุณไม่มีความสุขการคบกับคุณมีแต่อะไรเดิมๆแล้วเวลาที่เขาพยายามทักพยายามโทรพยายามคุยต่างๆพวกนี้พอคุณเห็นว่ามันทักมาถี่มากขึ้นมันอยากคุยกับคุณมากขึ้นหลังจากนั้นคุณค่อย set zero game ว่าหลังจากนี้ถ้าจะคบกันต่อคุณมีมาตรการหรือว่าคุณมีแผนอย่างไรบ้างครับ แต่ถ้าวันนี้ทักไปหาดื้อๆง้อแบบดื้อๆชวนคุยแบบดื้อๆไม่มีทางเลยครับที่คนจะอยากได้คุณกลับไปในชีวิตถ้าคุณไม่เซตทุกอย่างให้เป็นลำดับขั้นตอนครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาทแต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่299 บาทซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนและสิทธิพิเศษเฉพาะ5ท่านแรกเท่านั้นวิธีการสมัครง่ายๆเพียงแค่1 add line ID @love_ ตอง9 2เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ LINE แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ